Morning ค่ะ ฝนตกแต่เช้าเลยจะไปกินอาหารเช้าค่ะ <laughs> บรรยากาศน่านอนมาก
Come on.
<laughs> Let's go. <laughs> ฝนตกหนักนะเนี่ย โอ้ยเข้ามากลิ่นหอมมากเลย วันนี้มีอะไรพิเศษคะ แกง มัสมั่นไก่ค่ะ ดูดิน่ากินมากเฮ้ย อืมมะเขือเทศอบชีส ผัดไทย นูเดิล ก็ ข้าวต้มไก่ อืม ขอน้ำแก้วหนึ่งก่อนเนาะ อืม วันนี้สลัดก็น่าทานนะคะอืม โยเกิร์ตในตู้เยอะแยะเลย เบเกอรี่หอมกลุ่น ทำสดๆใหม่ๆทุกวันค่ะ อ่า เค้กนี่บอกได้เลยว่านุ่มมากทานแล้วนะคะ กินข้าวต้มไก่ร้อนๆค่ะ ในวันที่ฝนตกอืม ฝนตกหนักมาก I can take home. อืม มันเป็นอะไรก็ อืมมาตรงนี้ อะไรกัน นะ อิ่มแล้วยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว โอเค let's go น่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก